Ehhh <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับอ้อยใจกันจานะคะวันนี้อ้อยใจสอนเขียนคิ <UM ้วนะคะเขียนคิ้วง่ายมากเลยสําหรับคนที่ไม่มีคิ้วดูปานิชาค่ะไม่มีคิ้วเขียนคิ้วเป็นโกงนึกถึงคันสอนไว้ค่ะคันสอนนี้ต้องเป็นคันสอนเพราะ หนึ่งสองมปดสามเอาใหม่นะคะหนึ่งสองมปดสามไปการทาปากค่ะปากมีเท่าไหร่ให้ทานเหนือขึ้นไปสามนิ้วทำปากให้เป็นรูปตัวโอ